ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูด แปด กับ ห้า ฟัน แปด เจาะ ศูนย์แปด ศูนย์ห้า แปดห้า ชุด สาม ตัว ศูนย์แปดห้า แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน สอง เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดหก สองหก ชุด สาม ตัว เจ็ดสองหก แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ด กับ สอง ฟัน สอง เจาะ เก้าสอง เก้าเจ็ด สองเจ็ด ชุด สาม ตัว เก้าสองเจ็ด แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูด แปด กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ ชุด สาม ตัว เก้าแปดสี่ แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูด หก กับ สอง ฟัน สอง เจาะ สามสอง สามหก สองหก ชุด สาม ตัว สามสองหก ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ